วิธีกดเข้ารีเซ็ตค่าโรงงาน LAVA iris 46 โดยกดปุ่มเพิ่มเสียงและปุ่ม Power ค้างไว้ เมื่อขึ้นโลโก้ LAVA ให้ปล่อยแค่ปุ่ม Power ครับ แต่ยังคงกดปุ่มเพิ่มเสียงค้างไว้ก่อนนะครับ จนเข้าสู่โหมด Factory Test แตะเลือกที่คำสั่ง Factory Reset ช่วงเวลานี้เครื่องจะรีเซ็ตค่าโรงงานนะครับ นานประมาณ สิบ นาทีครับ เมื่อเครื่องรีเซ็ตค่าเสร็จแล้วก็จะเด้งกลับเข้าสู่หน้าการตั้งค่าเครื่องใหม่ให้กดตั้งค่าตามได้เลยครับ หลังจากตั้งค่าเสร็จแล้วสมาร์ทโฟนของคุณก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกติหมดปัญหาเรื่องเครื่องติดล็อกค้างช้าได้หลายอาการเลยครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่อง TORZAA เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ